สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาวราศีกันย์ทุกคนเข้าสู่ช่อง Cafe' Horo อีกครั้งหนึ่งค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ แล้วก็ในเรื่องของสุขภาพในช่วงเดือนกรกฎานะคะของชาวราศีกันย์นะ ชาวราศีกันย์คือใครเหมือนเดิมนะคะ ชาวราศีกันย์คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนไปจนถึงวันที่ 16 ตุลาคมนะคะ หรือหากใครรู้ว่าตัวเองเนี่ยมีลัคนาเนาะที่สถิตอยู่ในราศีกันย์แน่นอนว่า พวกคุณสามารถฟังคลิปของชาวราศีกันย์ในช่องพี่หมอ ได้ทุกคลิปเลยรวมถึงคลิปนี้ด้วยนะคะ เอาล่ะก็เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวพี่หมอจะเป็นตัวแทนของชาวลัคนาแล้วก็ราศีกันย์ในการเปิดไพ่ให้กับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาฟังคำทำนายจากไพ่กันค่ะ ขออนุญาตเป็นตัวแทนชาวลัคนาและชาวราศีกันย์ทุกคนที่กำลังฟังคลิปนี้ของพี่หมอนะคะ ขออนุญาตเปิดไพ่ที่เกี่ยวข้องกับความรักความสัมพันธ์ ในช่วงเดือนกรกฎาคมมีเกณฑ์จะเกิดสถานการณ์ เหตุการณ์ยังไงขึ้นกับความรักความสัมพันธ์ ทั้งคนโสดและคนมีคู่ขอไพ่ช่วยเล่าเรื่องให้กับชาวลัคนาราศีกันย์ทุกคนได้ฟังด้วยนะคะ โอเคค่ะ สำหรับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาและราศีกันย์ในช่วงเดือนกรกฎานะคะ เรามาเริ่มที่คนโสดกันก่อนเหมือนเดิมเลยเนาะ ต้องบอกว่าในช่วงเดือนกรกฎาเนี่ยมันมีโอกาสแล้วก็มีจังหวะที่ ชาวกันย์เนี่ย มีเกณฑ์ที่จะได้เจอกับใครที่น่าสนใจในเดือนนี้นะคะ เป็นได้ทั้งสองเกณฑ์เลยคือเขาเข้ามาจีบเราหรือเราเนี่ยเป็นฝ่ายไปสนอกสนใจเขาได้ทั้งสองรูปแบบเลยนะ เพียงแต่ว่า มันจะยังไม่สามารถที่จะพัฒนาหรือว่า มี commitment พูดง่ายๆก็คือ สละความเป็นโสดทิ้งไปในเดือนกรกฎาเนี่ยชาวลัคนาราศีกันย์เนี่ยยังไม่ทำนะคะ สาเหตุมันไม่ใช่เพราะว่าใครที่เข้ามาเนี่ย มันไม่ดีหรือว่าอะไรหรอกแต่พี่หมอมองว่าชาวกันย์ส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่หลายๆคนเนี่ยโอเคเราก็รู้ค่ะว่าความรักเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วกันเองก็ยังต้องการนะคะเพียงแต่ว่าในช่วงเดือนกรกฎาเนี่ยมองดูแล้วกันมีสิ่งอื่นที่กันไปทุ่มเทให้ความสนใจมากกว่า บวกกับ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยกันมีเป้าหมายที่ค่อนข้างจะซีเรียสจริงจังนะคะพูดง่ายๆเลยก็คือ เรามองหาความสัมพันธ์ในลักษณะของ ความสัมพันธ์แบบระยะยาวนะอยากจะคบแล้วเนี่ย พัฒนาได้ไปจนถึงการแต่งงานหรือว่ากลายเป็นคู่ชีวิตที่เขาอยู่กับเราไปตลอดชีวิตของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือค่อนข้างจะมองหาความสัมพันธ์แบบนั้น แต่พี่หมอไม่ได้บอกว่าคนที่จะเข้ามาเนี่ยเขาเข้ามาเล่นๆหรืออะไรนะ แค่พูดให้ฟังว่า พอการมีเป้าหมายแบบนี้แล้วเนี่ยในเรื่องของความรักความสัมพันธ์บวกกับมีเรื่องอื่นมีเรื่องอื่นเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้ด้วยนะการงานการเงินอะไรเงี้ยค่ะ ทำให้ใครก็ตามหรือเราไปชอบใครก็ตามนะคะในช่วงเดือนนี้ มันทำได้แค่สนใจทำได้แค่ชอบหรืออย่างมากได้แค่คุย มันยังพัฒนาไม่ได้ก็เพราะว่า เรายังไม่ได้มั่นใจในคนคนนั้นมากพอค่ะมันเป็นแค่ความชอบทุกคนเข้าใจเนาะมันเป็นแค่ความชอบมันเป็นแค่ความรู้สึกสนใจ มองแล้วว่า ลองเรียนรู้ดูก่อนลองคุยดูก่อนลองเอาเขาเข้ามาในชีวิตเราดูก่อนแต่ว่ายังไม่ได้แบบว่าซีเรียสว่าเขาจะต้องแบบเป็นคนนี้เพราะเป้าหมายของเรามันค่อนข้างที่จะแบบจริงจังนะคะเพราะฉะนั้นการจะเอาใครเข้ามาสักคนในชีวิตเนี่ยการต้องมั่นใจแล้วอะ ว่าเขาจะเข้ามาเป็นคนนั้นได้เขาจะไม่เข้ามาสร้างปัญหาให้เราเพราะฉะนั้นการขอ make sure ก่อนเธอเข้ามาใช่ฉันชอบเธอเธอชอบฉันอะไรก็ว่าไปแต่เราจะชอบกันมากพอจนถึงขั้นนั้นไหมเนี่ยค่ะคือสิ่งที่กันคิดแล้วก็อย่างที่บอกค่ะในช่วงเดือนกรกฎาเนี่ยมีหลายสิ่งให้กันได้ทำไม่ว่าจะในเรื่องของการงานหรือเอาเวลาไปโฟกัสการหาเงินเข้ามาในชีวิตเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็กลายเป็นว่า อ่ะเปิดใจรับนะชอบเขาอ่ะสนใจเขาหรือว่าเขาชอบเราสนใจเราแล้วเราก็รู้สึกแบบเขาก็ไม่ได้แย่อะไรอะไรอย่างเงี้ย ในเบื้องต้นนะสกรีนเบื้องต้นและบุคลิกท่าทางอุปนิสัยเบื้องต้นที่คุยแล้วก็น่าจะลองเอาเขาเข้ามาในชีวิตเราแต่ว่า นั่นแหละค่ะมันอยากจะไปแบบช้าๆนะกันอยากจะไปแบบช้าๆไม่อยากจะแบบ ไปแล้วต้องมานั่งแบบลังเลว่ามันดีหรือไม่ดีหรือไปแล้วต้องมานั่งทุกข์ในเรื่องของความสัมพันธ์กันก็ไม่ใช่แบบนั้นนะคะเพราะฉะนั้น ในช่วงเดือนนี้ อาจจะเปิดใจรับเขาเข้ามาในฐานะคนคุยก่อน แล้วก็หลายๆคนเนี่ยมีเกณฑ์ไปเจอในลักษณะของคนไกลด้วยนะ อาจจะเจอกันผ่านทาง ช่องทางยอดฮิตเลยค่ะ โซเชียลสื่อออนไลน์ต่างๆ ยิ่งถ้าเจอใน part แบบนี้ค่ะ แอปพลิเคชันต่างๆ แอปพลิเคชันหาคู่ต่างๆ แล้วปัดซ้ายปัดขวาไม่รู้ล่ะ หรือว่าเจอกันแบบนั่นแหละFacebook IG อะไรก็แล้วแต่นะคะ ยิ่งการเจอในลักษณะแบบนี้มันยิ่งทำให้กันเนี่ยยังไม่มั่นใจค่ะ กันจะยังไม่มั่นใจในคนคนนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ดูก่อนคุยก่อนจีบกันไปก่อนนะ เรียนรู้กันไปก่อน อะไรประมาณนี้ กันก็จะให้ได้แค่นี้ก่อนนะคะ ในช่วงเดือนกรกฎาคม สำหรับของคนมีคู่ เข้าสู่ช่วงของคนมีคู่แล้วนะคะ ก่อนจะเริ่มอ่านพูดเหมือนเดิมนะ พูดเหมือนเดิมเลย ใครที่ไม่ได้มีปัญหาในความสัมพันธ์ จะไม่ฟังคลิปนี้ก็ได้นะคะหรือจะข้ามไปฟังสุขภาพก่อนปิดก็ได้นะ ฟังสุขภาพอย่างเดียวก็ได้นะคะ เพราะว่าเวลา อ่านดวงความรักพี่หมอจะพูดประจำแหละ ถ้าความรักเราไม่ได้มีปัญหา เราไม่จำเป็นต้องมาอยากรู้เรื่องราวความรักก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดว่าทุกคนรู้สึกว่ามันช่วยได้ ช่วยให้เราเอาไประวังได้ สมมติมันขึ้นเกณฑ์ สมมุตินะ ยังไม่ได้บอกว่าขึ้นนะคะ สมมุติมันขึ้นเกณฑ์ไม่ดีอะค่ะพี่หนูจะต้องทะเลาะ คู่เราก็แบบทะเลาะกันง่ายเหลือเกิน เผื่อมันขึ้นเกณฑ์นี้มาหนูจะได้ระมัดระวังอันนั้นฟังได้ ถ้าฟังแบบเข้าใจฟังได้ แต่ถ้าฟังเราซีเรียส ฟังเรารู้สึกแบบมันเครียด เฮ้ย ทำไมเขาทักอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วความรักเราดีอยู่แล้วก็อย่าฟัง ไม่งั้นมันจะกลายเป็นว่าหมอดูเนี่ย หรือคนที่อ่านไพ่นักพยากรณ์ต่างๆเนี่ย ในช่องต่างๆด้วยไม่ใช่แค่ช่องพี่หมอนะ กลายเป็นมือที่3ไปโดยอัตโนมัติเลยนะ จากไม่มีปัญหาก็มีอะว่างั้นเถอะ เพราะว่าความคิดมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าใครรู้ตัวว่าตัวเองแบบ โอ๊ย จัดระเบียบความคิดตัวเองไม่ได้แน่ๆ ก็ไม่แนะนำให้ฟังนะคะ โอเคค่ะ สำหรับความรักความสัมพันธ์ในเดือนกรกฎาคมของคนมีคู่นะเรามาเริ่มฟังกันนะคะ ต้องบอกว่า ในเดือนกรกฎาเนี่ย ถามว่ามีปัญหาไหม เอาจริงๆพี่หมอมองว่าคู่ของชาวลัคนาราศีกันนี่อยู่ในเกณฑ์คู่รักแบบ part ปกติเลยค่ะ ก็คือมีดีบ้าง มีตีกันบ้าง มีทะเลาะกัน มีลิ้นกับฟันบ้าง ตามประสาความรักนะ ใช้คำว่าตามประสา เพราะว่าเรื่องราวที่มองดูแล้วเนี่ย มันเป็นเรื่องบางทีก็เป็นเรื่องไร้สาระ บางทีมันก็เกิดมาจากความชอบอยากเอาชนะกัน เท่านั้นเลย ไม่ได้มีประเด็นอะไรมากมายเลยนะคะ แล้วก็ไม่ได้ลุกลามบานปลายด้วย คือทะเลาะกันเสร็จปุ๊บอีกวันหนึ่งดีกันแล้ว หรือบางทีไม่ต้องข้ามวันด้วย ทะเลาะเช้าสายดีกันอย่างเงี้ยค่ะ มันแทบจะเป็นแบบปกติในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เลยนะ ในเดือนนี้ก็จะมีเกณฑ์เจอกับสถานการณ์แบบนั้นได้ง่ายนะคะ เพียงแต่ว่าเวลาที่ไพ่ขึ้นในลักษณะของการมีปัญหาขัดแย้งกันหรือโต้เถียงกัน มันมีเกณฑ์ในเรื่องของอะไรเข้ามา อารมณ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรารู้แหละว่าเราตีกันเป็นเรื่องปกติ เราเถียงกันเป็นเรื่องปกติ เราเอาชนะกันเป็นเรื่องปกตินะ ชาวกันหลายๆคู่หลายๆคนนะคะ การที่ไพ่ขึ้นหมายความว่ายังไง หมายความว่าก็ลดไอ้ความปกติอันนั้นลงบ้างก็ได้ <laughs> ไม่ต้องไปอยู่ในโหมดนั้นนานนะคะ เพราะจริงๆแล้วเดือนเนี้ยเป็นเดือนที่เดี๋ยวชาวกันหลายๆคนเนี่ยจะมี ในเรื่องของการวางแผนอะไรบางอย่างร่วมกันกับคนรักโดยเฉพาะแผนในระยะยาว บางคู่เป็นเรื่องการแต่งงานได้ บางคู่เป็นเรื่องการแต่งงานได้นะคะ บางคู่ก็อาจจะมาใน part ของ วางแผนอนาคตเฉยๆอะคุยกัน เนี่ย เริ่มมาจากประเด็นที่ดีนะ อยากแต่งงาน เอ้ยเธอ เรามาคุยกันเรื่องการแต่งงาน หน่อยไหมเราคบกันมานานแล้วนะ นู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไป คุยกันอยู่ดีๆตีกันแล้ว ตีกันด้วยเรื่องอะไร คนนึงอยากได้ธีมนี้ คนนึงอยากได้ธีมนี้ เถียงกัน เอาชนะกัน ทั้งๆที่ประเด็นที่คุยมันเป็นเรื่องที่ดีนะ มันเริ่มมาจากเรื่องดีแต่มันตีกันเฉยเลยอะไรประมาณนี้นะคะ ก็นั่นแหละค่ะ เป็นเหตุให้ไพ่เขาขึ้นว่าก็ลดลง เราก็ไปอยู่ใน part ที่เราจับเข่าคุยกันดีๆ คุยกันดีๆ อย่างเงี้ยค่ะ มันสามารถทำได้แล้วจะบอกเลยว่าในช่วงเดือนกรกฎาไอ้โปรเจกต์อะไรก็ตามหรือเรื่องที่คุณเอามาคุยกันอะ ที่ว่าเป็นเรื่องดีเนี่ย พี่หมอบอกเลยนะ มันสามารถทำให้คุณเรียนรู้ตัวตนของคนของคู่ของคุณนะคะ อีกคนนึงอะ มันเหมือนกับเราเรียนรู้กันมากขึ้นด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเกิดอะไรคะ มันก็จะเกิดความรักความผูกพันที่มันแนบแน่นมากขึ้น แต่เราอย่าไปตีกันซะก่อนเนี่ยคือสิ่งที่ไพ่เขาพยายามจะสื่อ เพราะฉะนั้นในเดือนกรกฎาคมสำหรับพี่หมอมองว่า ความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีกันย์เนี่ยจัดว่าอยู่ในเกณฑ์ดี จัดว่าอยู่ในเกณฑ์ดีเลย อาจจะมีตีกันบ้าง ทะเลาะกันบ้าง ไม่เข้าใจกันบ้าง พยายามอยากเอาชนะกันบ้าง อันนี้เป็นประเด็นใหญ่นะ อยากเอาชนะกันบ้าง เถียงกันบ้าง บางคู่มีอีโก้ด้วยนะ แบบ ซึ่งมันเป็นอีโก้ที่แบบ จะบอกว่าไงดี ไม่อยากใช้คำว่าน่ารักเลย <laughs> จะบอกว่า คือมันก็เกิดมาจากที่ว่าเราอยากให้ความสัมพันธ์เรามันดีทั้งคู่อะค่ะ เพียงแต่ว่าความคิดของเราเนี่ย เราก็รู้สึกว่าความคิดเรามันดี ทางเขาเนี่ย เขาก็คิดว่าความคิดของเขาอะมันดี ประมาณนี้นะคะ แก้ปัญหายังไงดีคะพี่หมอ แก้ปัญหายังไงดี จริงๆต้องบอกว่า ชาวลัคนาราศีกันย์รู้อยู่แล้วค่ะ รู้อยู่แล้วว่าวิธีแก้คืออะไรนะคะ วิธีแก้ก็คือใจเย็น วิธีแก้ก็คือเข้าใจเขาให้มากแล้วก็เขาอาจจะ เหมือนกับว่าถ้าเขาไม่เข้าใจเรา เราก็ต้องแบบยอมหน่อย อย่างเงี้ย คือวิธีแก้มันไม่ยากเลยค่ะ แค่ลดความเป็น อีโก้ของตัวเองลง ลดความอยากเอาชนะลง แล้วก็นิ่งขึ้น นิ่งขึ้น อันไหนที่มองแล้ว คุย ถ้าฝืนคุยต่อเดี๋ยวตีกันแน่เลย ก็หยุด อย่างเงี้ย เดี๋ยวพอใจเย็นๆก็กลับมาคุยกันใหม่ น่าจะเป็นทางแก้ที่ดีที่สุดนะคะ อ่ะแต่ถ้าตัดไอ้พวก part อย่างเงี้ยออกไปนะ จะบอกเลยว่าในเดือนเนี้ยมันยังมีความรักความเอาอกเอาใจใส่นะ เดี๋ยวจะว่าไม่พูดประเด็นดีเลยนะ ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ มีความรักนะคะ ดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันดี ถึงแม้จะเห็นเกณฑ์ลิ้นกับฟันบ้าง แต่ก็ยังมีเวของการที่เวลาหันหน้าคุยกันแล้ว หรือว่า เวลาไม่ตีกันนะเอาง่ายๆมันก็ยังรักกันดี คือมันค่อนข้างที่จะเป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ ขอเน้นไปที่คู่ของ ใครที่มีคู่แบบรักทางไกลนะ ในช่วงเดือนนี้อาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะ เหนื่อยในแง่ที่ว่ามันไกลกันนั่นแหละ คือระยะทางอาจจะเป็นปัญหา อาจจะเป็นอุปสรรคการสื่อสาร จะเป็นปัญหาเป็นอุปสรรคให้กับชาวลัคนาราศีกันย์มากหน่อย แต่เชื่อเถอะว่า คู่เราเนี่ยมันมีความมั่นคงต่อกันดี ความรักความเอาใจใส่ซึ่งกันและกันมันยังมีข้อดีอยู่นะคะ อันไหนที่มันลดได้หรือกังวลให้น้อยลงได้ ก็อาจจะต้องปรับหน่อยในช่วงเดือนนี้ เพราะว่าคู่ที่แบบมีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องมันจะยากกว่าคู่ปกติเนาะ มันอาจจะมีความคิดเยอะคิดมาก ความสับสน ความไม่แน่ใจเกิดขึ้นได้ในหลายๆสถานการณ์ แต่ถ้าเชื่อในที่นี้คือเชื่อในตัวเอง เชื่อในคู่ของเรา แล้วก็เชื่อในความสัมพันธ์ของเรานะคะ มันก็จะจับมือผ่านไปกันได้นะ ไม่ได้เกิดปัญหาอะไรนะคะ โอเคค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีกันย์ในช่วงเดือนกรกฎาคม จัดว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่ถือว่าดีสำหรับพี่หมอ พี่หมอมองว่าดี เพราะมันเป็นเกณฑ์ปกติมาก แบบลิ้นกับฟันปกติเลย ไม่ได้เป็นเรื่องราวใหญ่โต แล้วก็ไม่ได้แบบว่ามีใครเอาปัญหามาโยนให้เราด้วยนะ เราสร้างกันเองนี่แหละ เราก่อกันขึ้นมาเองนะคะ ต่างคนต่างอยากเอาชนะแค่นั้นเองนะ ในเดือนกรกฎาคมนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูกันในเรื่องของสุขภาพบ้างนะคะ ถึงเรื่องสุดท้ายละ เรื่องสุดท้ายในช่วงเดือนกรกฎาคม ขอไพ่นะ เหมือนเดิมเลยนะคะ ขออนุญาตเป็นตัวแทนชาวลัคนาราศีกันย์ทุกคนนะ ในการเปิดไพ่ที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพนะคะ ขอส่องสุขภาพชาวลัคนาราศีกันย์ในเดือนกรกฎาคมหน่อยค่ะ ใบนี้มาสาวๆร้องแล้ว สาวๆร้องแล้ว ร้องกรี๊ดนะ ไม่ใช่ร้องแบบดีใจ <laughs> ใครดูไพ่บ่อยอาจจะเก็ตนะคะ ไพ่ Empress ในเรื่องของสุขภาพ อ่ะเรามาเริ่มที่ถ้าเป็นสาวๆที่เป็นโสดนะต้องเอาโสดก่อนเพราะว่าไพ่ Empress เนี่ยมันมี2ประเด็นหลักๆในตัวเขาเลยนะคะก็คือถ้าในเรื่องสุขภาพก็หมายถึงการตั้งครรภ์นั่นเองนะคะแต่คนโสดมันยากค่ะที่จะไปในเรื่องนั้นนะคะก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของน้ำหนักตัวenjoy eating นะเดือนกรกฎาคมเป็นเดือนที่แบบโอ้โหช่วงนี้สนุกกับการกินมากๆก็อาจจะมีประเด็นในเรื่องของน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นนะคะ มีคนเคยถามพี่หมอว่าน้ำหนักตัวมันเกี่ยวข้องกับสุขภาพยังไงพี่หมอก็ไปไม่ถูกเหมือนกันนะมันต้องเกี่ยวสิตามหลักแล้วมันเป็นเขาเรียกว่าอีกหนึ่งเรื่องเลยนะที่มันเกี่ยวข้องกันนะคะน้ำหนักตัวที่มันไม่สมดุลกับร่างกายเราเอ้ยมันต้องใช้คำว่าอะไรแล้วเอาเป็นว่ามันมากเกินไปแล้วกันเนาะมันมากเกินไปมันไม่พอเหมาะไม่พอดีมากหรือน้อยเกินไปเนี่ยมันก็จะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพตามมาอย่างแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นใครที่ช่วงนี้เนี่ยenjoy eating มากๆนะหรือว่าไม่ค่อยได้ดูแลสุขภาพร่างกายไม่ค่อยออกกำลังกายปล่อยปละละเลยร่างกายหรือสุขภาพตัวเองเนี่ยในเดือนนี้ให้ระมัดระวังในเรื่องน้ำหนักตัวหรือว่าการที่น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นมากจนเกินไปอาจจะ นำเอาปัญหาสุขภาพอื่นๆตามมา น้ำหนักตัวมันก็มาได้หลายโรคนะคะไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันอาจจะไม่ทุกคนหรอกไอ้เรื่องเบาหวานแต่ว่ามันก็มีเกณฑ์อยู่เบาหวานความดันต่างๆนะคะก็จะ มาได้แม้กระทั่งนะพฤติกรรมการทานนะคะโภชนาการอาหารต่างๆก็สร้างโรคได้ไม่จำเป็นต้องเป็นมองแค่เรื่องของน้ำหนักตัวด้วยนะพี่หมอเคยเจอคนได้ Empress บ่อยๆแล้วรู้ไหมว่าเขาเป็นโรคอะไรอันนี้พูดถึงลูกดวงส่วนตัวนะยกมาเป็นเคสศึกษากรณีศึกษานะคะ คือด้วยความเข้าใจหลักอ่ะก็คืออ่ะโรคอ้วนก่อนอ่ะโรคอ้วนน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นหรือว่าตั้งครรภ์อันนี้คือประเด็นหลักของไพ่ใบนี้แต่ว่าเคยเจอเคสที่เป็นแบบ โรคอาหารเป็นพิษอย่างนี้ด้วยนะในไพ่ Empress เนี่ยก็คือเขาทานแบบไม่เลือกอะค่ะ ทานเก่งช่วงนั้นคือเป็นคนทานเก่ง ไม่อยากใช้คำว่าทานไม่เลือกเลยมันดูแรงมันดูแบบไม่น่ารักเลยเอาใหม่หมายถึงว่าทานเก่งมากแล้วเขาก็เหมือนทานเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแบบเขาไปเจอกับร้านที่มันแบบไม่ค่อยมีสุขลักษณะหรือสุขอนามัยที่มันดีนะคะก็แน่นอนว่าก็ท้องร่วงหรือว่าอาหารเป็นพิษตามมามันเกิดได้นะเนี่ยก็คือเกิดจาก พฤติกรรมของเขาอะค่ะที่เขา enjoy eating เนี่ยแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะสุ่มเสี่ยงกับอะไรประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องไประมัดระวังในเรื่องโภชนาการอาหารการกินอีกสักเรื่องแล้วกันเนาะมันก็จะเหมารวมไปถึงน้ำหนักตัวได้เลยพอเราไประวังแล้วเนี่ย เราอาจจะมีเขาเรียกว่าอะไรการกินที่ไม่ติดหวานเกินไป หรือว่าเราจะแบบว่าไม่ได้ทานเยอะเกินไปดูแลตัวเองมากขึ้นนะคะประมาณนี้นะคะ นอกเหนือจากนี้บางคนก็จะมีในเรื่องของโรคคนแก่ โรคคนแก่เป็นยังไงบ้างคะพี่หมอ ปวดหลังปวดไหล่ปวดบ่าปวดคอออฟฟิศซินโดรมจัดว่าอยู่ในโหมดเดียวกันสำหรับพี่หมอนะ แล้วก็อาการเหน็บชาปลายประสาทอักเสบต่างๆ มีเกณฑ์เป็นได้ อาจจะไม่ได้มากแต่ก็มีโอกาสเป็นนะคะ แบบพวกเหน็บชาชาตามปลายนิ้วปลายอะไรต่างๆ อย่างเงี้ยบางคนจะเคยเป็นเนาะก็อาจจะต้องไป บำรุงตัวเองเพิ่มเติมขาดธาตุเหล็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะให้ดูแลตัวเองเพิ่มเติมในเรื่องนี้นะ แล้วก็หลายคนจะมีเกณฑ์ในเรื่องของ โรคที่เกิดจากการติดต่อ จากการพบปะคนนะคะ โควิดเนี่ยแหละเอาง่ายๆโควิดหวัดไข้หวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้เรามาระวังโรคเหล่านี้ คือมันไม่ได้จะเป็นแล้วร้ายแรง แต่ว่ามันมีเกณฑ์เป็นไง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้ระมัดระวังนะคะ บางคนขอพูดถึงโรคที่ติดตัวเรามานะคะ ก็คือโรคประจำตัวตั้งแต่เกิด แต่ว่า ไม่ได้เป็นหรือว่าไม่ได้มีอาการที่มันกำเริบมานานแล้ว ในช่วงเดือนกรกฎามีเกณฑ์ว่ามันจะกลับไปเป็น แต่ว่าถ้าเป็น part ของพวกโรคประจำตัวที่ไม่ได้เป็นนานแล้วนะคะ พี่หมอมองว่ามันก็จะแบบไม่ได้ร้ายแรงนะ เพียงแต่มันกลับมาให้เราแบบเหมือนมารื้อความทรงจำเราว่าเธอจำได้ไหมเธอเป็นโรคนี้นะอะไรอย่างเงี้ย ก็พยายามหมั่นดูแลตัวเองในเรื่องนี้นิดนึงแล้วกันเนาะ นอกนั้นเนี่ยก็ยังถือว่าไม่ได้ร้ายแรงอะไร ไม่ได้มีโรคภัยไข้เจ็บในลักษณะที่มันแบบ ล้มหมอนนอนเสื่อเข้าโรงพยาบาลขนาดนั้นนะคะ ยังจัดว่าร่างกายอยู่ในเกณฑ์ที่ดี เว้นแต่ถ้าตั้งครรภ์นี้ต้องไปโรงพยาบาลนะ เพราะว่ามันต้องฝากท้อง มันไม่ถือว่าเป็นโรคภัยไข้เจ็บไงสำหรับพี่หมอนะ ก็ประมาณนี้ค่ะอ่ะเมื่อกี้พี่หมอพูดถึงคนโสดใช่ไหมว่าจะเป็นโรคที่เกี่ยวกับน้ำหนักตัวความอ้วนต่างๆใน MPS แน่นอนนะคะ คนมีคู่ก็มีเกณฑ์ตั้งครรภ์นะคะ ลืมพูดไม่ได้นะ มีเกณฑ์ที่จะมีน้อง มีลูกกันแหละนะคะ ในเดือนกรกฎานะ ใครที่กำลังรอข่าวดีเรื่องการตั้งครรภ์ก็มีลุ้นนะคะ พี่หมอแสดงความยินดีล่วงหน้าเลย ขอให้โชคดีในเรื่องนั้นนะคะ โอเค ก็ครบแล้วค่ะ สำหรับความรักความสัมพันธ์แล้วก็สุขภาพของชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ ในช่วงเดือนกรกฎาคม ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ เห็นละเอียดมากขึ้นนะคะ ใครไปดูคลิป 6 เดือนมาแล้ว อาจจะรู้สึกว่ามันยังไม่ใกล้เคียงเรื่องตัวเองเลยอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นภาพที่กว้าง ก็ดูในรายเดือนต่อไปด้วยนะคะ มันก็จะเห็นภาพชัดขึ้นละเอียดขึ้น หรือว่าใกล้เคียงเรื่องของชาวลัคนาราศีกันย์มากขึ้นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพอคลิปนี้ออกเนี่ย ประมาณช่วงปลายอาทิตย์สุดท้าย มันก็ปลายแล้วนะคลิปเนี่ยแต่ว่าหลังจากนั้นสักวัน2วันนะคะเดี๋ยวจะหลังจากนี้สิหลังจากที่คลิปนี้ออกไปเนี่ย สักวัน2วันจะเป็นคลิปดวงวันตามมาใครเกิดวันไหนฝากติดตามด้วยนะแต่ว่าดวงวันพี่หมอจะไม่ได้อ่านเหมือนดวง12ราศีนะคะพี่หมอจะอ่าน half half นะก็คือครึ่งแรกกับครึ่งหลังช่วง 1-15 กับ 16-30 นะในคลิปที่กำลังจะลงจะเป็นช่วงครึ่งแรกนั่นเองนะคะก็คือ ช่วงเดือนกรกฎาคมวันที่1ถึงวันที่15กรกฎาคมนะคะในเรื่องของการงานการเงิน1คลิปแล้วก็เรื่องของความรักสุขภาพเหมือนเดิมเลย1คลิปไปลองฟังเจาะลึกลงไปในดวงวันก็ได้บางทีอาจจะไปตรงกับตรงนั้นมากกว่าก็ได้นะคะขอขอบคุณชาวลัคนาราศีกันย์ผู้ติดตามใหม่ผู้ติดตามเก่านะคะลูกเพจลูกดวงที่ตามกันมา support กันมาตลอดหลายปีมากๆไม่หายไปไหนเลยก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะฝากบ้านหลังที่2ของพี่หมอก็คือช่อง YouTube เอาไว้ด้วยหรือใครเป็นผู้ติดตามที่มาจากช่อง YouTube แล้วยังไม่รู้ว่าพี่หมอมีเพจนะก็ไปกดติดตามเพจได้นะคะเพจเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นคอนเทนต์แนวแบบพิมพ์หรือว่าเป็นเรื่องของการเสริมดวงต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ยถ้าใครชอบก็ ไปติดตามเพจได้นะคะแล้วก็มีคนถามว่ามีดูดวงส่วนตัวไหมคะต้องบอกว่าปกติรับดูดวงส่วนตัวอยู่แล้วค่ะดูดวงส่วนตัวก่อนที่จะมาทำช่องช่องนี้มาหลังสุดเพจกับการดูดวงส่วนตัวเนี่ยมาเป็นลำดับแรกเลยนะคะแล้วก็ช่องเพิ่งมาทำได้ประมาณ เดือนเข้าเดือนที่3ยังไม่3เดือนเต็มดีนะก็เผื่อใครสนใจแล้วอยากจะดูอยากจะจองคิวก็สามารถเข้าไปจองได้ที่เพจนะคะ เพจใช้ชื่อเดียวกับช่อง YouTube เลยค่ะ Cafe' Horo นะคะกดเข้าไปหน้าเพจจะมี ลิงก์ให้ add ไลน์นะคะก็ add ไปสอบถามคิวได้แต่ว่า ขอเกริ่นนิดนึงว่า คิวช่วงนี้อาจจะยากนิดนึงนะคะตอนนี้ที่อัดนะตอนที่พี่หมออัดซึ่งอัดกับลงคลิปเนี่ยมันคนละวันกันนะคะตอนที่พี่หมออัดเนี่ยคิวอยู่ถึงตอนช่วงต้นเดือนกรกฎาแล้วนะคะแล้วก็ในเดือนกรกฎาก็จะคิวยากขึ้นไปอีกนะคะเพราะว่ากรกฎาเนี่ยพี่หมอจะหยุด รับคิวนั่นแหละก็คือตั้งแต่วันที่9จนถึงวันที่20เพราะฉะนั้นก็พูดเอาไว้ก่อนว่าดูดวงส่วนตัวช่วงนี้อาจจะยากนิดนึงนะคะไม่ได้เล่นตัวใดๆเลยขอพักค่ะพักทำคลิปด้วยแล้วก็พัก ไปชาร์จแบตให้ตัวเองด้วยนะคะอาจจะไม่ได้รับคิวในช่วงนั้น แต่ก็จะดูเป็นเคสเคสไปนะติดแบบสงสารอะบางคนเหมือนเขามีเรื่องจริงๆอย่างเงี้ยค่ะก็เขาอยากดูมากๆอาจจะพิจารณาเป็นเคสแต่ปกติถ้าพักสมองจะไม่ค่อยดูดวงอันนี้พูดเอาไว้ก่อนนะ โอเคค่ะขอขอบคุณชาวลัคนาราศีกันย์ทุกคนที่อยู่กันมาจนถึงตอนนี้นะฟังพี่หมอพูดมาเรื่อยเปื่อยมากเลยท้ายคลิปนะคะก็ขอให้เดือนกรกฎาเนี่ยในเรื่องความรักความสัมพันธ์การงานการเงินสุขภาพทุกอย่างเลยนะคะเป็นเดือนที่ดีของชาวกันย์ทุกๆคนเลยนะคะขอขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ